อันนี้คือ มุ้งอันใหม่แม่อ้อมมาติดให้ละเพราะอันเก่ามันขาดหมดเลยเราฝนเหยียบขาดหมดแม่อ้อมก็เลยมาติดให้ แล้วก็ ตั้งแต่กลับมาก็คือ นอนค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหน้าแบ๊วแล้วค่ะไม่เป็นอะไรแล้วหน้าแบ๊วแล้วนะคะตาแบ๊วแล้วค่ะตาแบ๊วแล้ว เคืองแม่หน่อยๆแล้วบอกไม่รู้ที่แม่พาออกไปนอกบ้านนะ คือ ไม่เอาใครอะไรทั้งสิ้นเลยวันวันหนึ่งอะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาบ้านด้วยแล้วก็ไม่อยากไปบ้านใครแล้วก็ไม่อยากจะอะไรกับใครทั้งนั้น ฉันจะอยู่แต่ในบ้านฉัน นะคะและนี่แม่อ้อมก็ให้กินข้าวในกรงแหละไม่ได้ไปขืนใจอะไรแล้วก็ พรุ่งนี้จะเอาแบตเตอรี่นะไถท้องนะคะไถตรงไหนที่แม่อ้อมเห็นเป็นรอยแม่อ้อมจะไถให้มันจางๆออกเพื่อให้เห็นชัดๆแล้วก็เผื่อจะมีวิธีรักษาอย่างอื่น คืออาบน้ำก็อาบไปเผื่อว่า จะหาอะไรมาทาอย่างเงี้ย ยังต้องดูก่อนนะคะว่ามันจะทาได้ไหมเพราะจริงๆเราไม่อยากทากลัวเขาจะเลียอย่างเงี้ยแต่เห็นแผลแล้วน่าสงสารน่ะเดี๋ยวแม่อ้อมจะลองคุยกับหมอดูว่าเราจะ ทำยังไงกับไอ้นี่มันได้บ้างหรือว่าเขาเดี๋ยวมันจะแห้งไปเองอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแห้งไปเองนะคะ แม่นั่งแล้วยุงก็มาฝนเอ้ย ป้าเอ ตาโกรธแม่ปะก็ไม่รู้ เหมือนจะโกรธนะคะว่าแม่พาไปนอกบ้านพาไปไหนก็ไม่รู้ ฝนไม่ชอบฝนอยากอยู่บ้าน ประมาณนั้นนะคะ ก็ คือรอบหน้าต้องให้หมอมาที่บ้านแหละ พาไปไหนไม่ได้เลย วันนี้แม่อ้อมก็ปวดขาปวดแข้งมาก ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงหลบฝนทุกๆท่านเลยนะคะ หลบฝนถ้าอยู่ในบ้าน ต่อให้เสียงรอบๆข้างบังดังขนาดไหนหรือจะมีเสียงอะไรก็แล้วแต่ หลบฝนจะไม่เคยตกใจค่ะ จะไม่สนใจเสียงรอบข้างเลย ต่อให้ดังยังไงก็จะไม่สนใจแต่ถ้าแม่เปิดประตูแกรกหนึ่งหลบฝนจะผงกหัวขึ้นทันที เขาจะเป็นหมาที่ไม่เหมือนหมาตัวอื่นนี่นอนฟังอยู่นะคะนอนฟังแม่พูดนะคะ เขาไม่ได้หลับนะหลบฝนไม่ได้หลับ แต่นอนแบบนี้ นอนเพราะว่าอยากอยู่แบบนี้ อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่เฉยๆ เขาไม่เหมือนหมาตัวอื่นจริงๆ